สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยววันนี้ที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับอีกหนึ่งลูกค้าคนสำคัญของทางร้านที่เป็นลูกค้าของเรามายาวนานมากกว่า 10 ปีค่ะ
พอทีมงานโทรศัพท์มานะครับ ลำดับแรกนี่ ตื่นเต้นครับตื่นเต้น เราก็ จะทำยังไงดี <laughs> จะไปยังไง จะพูดอะไรดีนึกไม่ออกเลยครับพอออกมาจาก กลายเป็นคนที่นั่งดูอยู่ที่บ้านนะฮะ ได้มาอยู่ตรงนี้รู้สึกว่า ประทับใจครับประทับใจกับ Rocket Sound ที่เห็นเราเป็นคนสำคัญครับ
ค่ะคุณผู้ชม และตอนนี้ตี้ก็ได้มานั่งอยู่กับแขกรับเชิญของเราวันนี้แล้วนะคะ ซึ่งท่านทั้งสองเนี่ยได้เป็นอาจารย์ด้วย สวัสดีค่ะอาจารย์ป๋องอาจารย์มัด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เริ่มแรกเนี่ยตี้อยากจะถามก่อนว่าอาจารย์ป๋องกับอาจารย์มัดเนี่ยรู้จัก Rocket Sound ได้ยังไงคะ
ต้องย้อนไปนะครับสมัยเรียนมหาวิทยาลัยก็เป็นคนชอบ
ค่ะ
รถชอบเครื่องเสียง นะครับก็มีความชอบเป็นชีวิตจิตใจก็ว่าได้
อ๋อค่ะ อืม
ทีนี้ก็ อยากมีเครื่องเสียงดีๆสักชุดหนึ่ง
ค่ะ
ฮะก็เลย ซื้อหนังสือมาเปิดดูเห็นร้าน Rocket Sound เนี่ยเขาจัดชุดโปรโมชั่นเนี่ยน่าสนใจก็เลยลองเข้ามาดูครับ
พี่เขาไม่ได้ชอบเฉพาะเครื่องเสียงนะคะเขาเป็นคนที่รักรถมากอย่างรถคันนี้ก็ซื้อมาหลายปีแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
<laughs> อย่างเราบางทีเรายังไม่ได้ขับอะไรเงี้ย
ค่ะค่ะ
นานๆทีแต่ที่ตัดสินใจมาก็ เพราะว่าเชื่อใจใน Rocket Sound อะค่ะอย่างคันนี้นะคะก็ซื้อมาตั้งแต่ปี 2009 ค่ะ
ค่ะ
สังเกตได้จากพลาสติกข้างหลังรักมากแค่ไหนก็ยังไม่ได้แกะถุงพลาสติกข้างหลังเลยค่ะ
โอ้ยอันนี้อาจารย์ป๋องนี่ต้องรักรถมากจริงๆเลยนะคะ
ครับ
แล้วเมื่อมาที่ Rocket Sound แล้วเนี่ยทำไมถึงเลือกระบบนี้ติดตั้งในรถล่ะคะ
อ๋อ แต่ก่อนนะครับผมเคยติด อีกระบบหนึ่ง ซึ่งอันนี้เป็นความใฝ่ฝันเลยว่าถ้า
ค่ะ
อายุเยอะขึ้นหรือว่าทำงานได้แล้วเนี่ยจะ เอาไว้ให้ตามความฝันตัวเอง
ค่ะแนวเสียงของรถคันนี้นี่เป็นในแนวไหนอะคะ
ครับ จะชอบในแนว SQ อะฮะ
ค่ะ
ชอบฟังในรถสบายๆผ่อนคลาย
เมื่อมาถึง Rocket Sound เนี่ยก็ได้ฟังในห้องทดลองแล้วก็ได้ลองเปรียบเทียบ
ใช่ครับ
ค่ะ
เราก็มาลองมาฟังกันก่อนนะคะ
ครับ
ค่ะ
ตอนแรกก็ยังคิดไว้ในใจแบบ ดูมาแล้วแบบ search ทางอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยอ่านคิดว่าจะเอาลำโพงอีกชุดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ที่มันราคาไม่ถึงขนาดนี้แต่พอเรามาฟังห้องทดลองเสียง
ค่ะ ห้องทดลองเสียงค่ะ
เราก็เลยมีความคิดแบบว่า เพิ่มอีกนิดนึงดีไหม เมื่อเสียงมันดีกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยก่อนหน้านี้นะคะยัง
ครับ
ค่ะ
ไม่รู้เรื่องแบบฟัง ก็พอดีทุกอย่างอ่ะ
<laughs> ค่ะ
มาลองฟังหลายๆครั้งหลายๆรอบอะไรเงี้ย
ค่ะ
เราก็มีความคิดว่า เครื่องเสียงเนี่ยมันถ้าอีกระดับหนึ่งมันเสียงแตกต่างกันนะ
ค่ะ
ถ้ามาใส่ลำโพงอีกคู่นึงหรือมาแมทกับแอมอะไรอย่างเงี้ยเสียงก็ต้องแตกต่างกันไปอะค่ะ
ค่ะ
จากที่เป็นคนฟังไม่เป็นก็เริ่มรู้จัก
เริ่มศึกษาเริ่มฟังเป็นใช่ไหมส่วน
ใช่ค่ะ
system นี้งานออกแบบทางด้านหลังเนี่ยค่ะอันนี้ อาจารย์มัดได้มีส่วนในการร่วมออกแบบชิ้นงานนี้ด้วย
ก็มีครับ
ไหมคะ
เดิมเราก็ไปดูลายในอินเทอร์เน็ตนะฮะลายเป็นลายผ้าม่านมั่ง
อ๋อ
ลายผ้าผืนนั้นผืนนี้หรือ ภาพวาดอะไรพวกเนี้ยฮะ
ค่ะ
ก็เลย คิดว่าจะเอาแบบมีสไตล์นิดนึง
ค่ะค่ะ
ไม่อยากให้มันเป็นโล่งๆก็เลยออกแบบเป็นลายนี้มา
ค่ะ อ๋อ
ก็ปรึกษาทางร้าน
ค่ะ
เขาก็ใส่ลวดลายให้โดยที่เราช่วยกับเขาออกแบบครับ
ค่ะและในส่วนของงาน Sound Concept ทางด้านหลังนะคะที่มีทั้งลวดลายสีสันแล้วก็มีมิติตื้นลึกเนี่ยจุดเริ่มต้นเนี่ยไม่ทราบว่าอาจารย์มัดกับอาจารย์หมองเนี่ยได้ แนวคิดมาจากไหนอะคะ
อ๋อเริ่มแรกนี่จะไม่ใช่อย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
เริ่มแรกเนี่ยจะใช้ power amp 2 ตัว
ค่ะ
วางไว้ในหลุมยางอะไหล่ซึ่งคุยกับทางร้านนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ก็คิดว่าทำทั้งทีก็ อยากให้ดีไปเลยก็เลยเพิ่ม
ค่ะ
power amp มาเป็น3 ตัวก็เลยต้องออกแบบให้มีชั้น
ค่ะ
บนชั้นล่างอย่างเงี้ยให้ดูมีมิติครับ
ก็มาปรึกษากันนะคะว่าอย่างนี้ดีไหมอย่างเช่นไฟอย่างเงี้ยเราจะใส่ไฟสีไหนหรือสลับสีกันหรือเปล่าเราก็ช่วยกันปรึกษาแล้วก็คุยกับทางร้านด้วยค่ะเพื่อ
ค่ะ ค่ะ
ให้มันแมทกับรถ
ค่ะอย่างที่อาจารย์มัดได้เล่าไว้ตั้งแต่แรกนะคะว่าอาจารย์หมองเนี่ยเป็นคนที่รักรถมาก
ครับ
แล้วทำไมถึงไว้ใจได้นำรถมาให้ทาง Rocket Sound ติดอะคะ
ก็ทาง Rocket Sound เนี่ยนะครับเวลา
ค่ะ
ทำหรือประกอบหรืออะไรพวกนี้นะฮะเขาจะมีการซีลรถเราให้
ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วก็ทางร้านก็จะมีการ report เราตลอดเวลาว่าตอนนี้ทำไปถึงตรงนี้นะตรงนี้ทำไปถึงตรงนี้นะให้เราได้รู้ว่าตอนนี้รถเรายังปลอดภัยอยู่นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะตอนที่รถถูกรื้ออะค่ะ
อ๋อก็ ส่วนหนึ่งก็ไว้ใจทาง Rocket Sound นะครับเพราะว่าทีมช่าง
ค่ะ
มีประสบการณ์นะฮะเวลารื้อเวลา ทำอะไรเขาไม่ทำแบบ แล้วแกะไม่เป็นคือเขาแกะเป็นนะฮะไม่เหมือนบางที่แกะไม่เป็นรถเราก็จะเป็นรอยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะคุณผู้ชมแล้วเรามาดูกันดีกว่าว่ารถคันนี้ได้ติดอะไรไปบ้าง
เริ่มจาก front นะครับใช้ Pioneer P99 ฮะตัวเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
รูปร่าง หน้ากากดีไซน์เขาเนี่ย
ดีไซน์ ค่ะ
จะดูเรียบหรูประสานกับน้ำเสียงที่เขาถ่ายทอดออกมาเนี่ยบุคลิกเสียงเขาจะโปร่งฟังสบายนะครับเหมือนกับว่ามีนักร้องมานั่งในรถ
อืมค่ะแล้วอาจารย์มัดประทับใจอะไรในตัวฟอนต์ตัวนี้ด้วยไหมคะ
ครับ
ค่ะก็ลักษณะรูปร่างอะค่ะเราเป็นผู้หญิงเราก็มองความสวยงามก่อนอะเนาะค่ะมันก็สวยดูเรียบหรูดีอะค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะและในส่วนของระบบเสียงล่ะคะของรถคันนี้
ก็ ต่อจาก front มานะครับก็จะเลือกใช้
ค่ะ
power amp ของ Symphony
ค่ะ
ซึ่งประทับใจในเสียงความหวานของ power amp ยี่ห้อนี้อยู่แล้ว
อืมค่ะ
ครับประสานกับก็ใช้กลางแหลมของ Symphony เช่นกันนะฮะแล้วต่อมาก็เป็นแอมป์ขับ sub ก็ใช้ของ Mosconi นะฮะซึ่งก็มีพละกำลังพอสมควร
ค่ะ ค่ะ
นะฮะทำให้เสียงที่ออกจาก sub เนี่ย อิ่มแน่นแล้วก็ฟังเต็มรสดีครับส่วนซับวูเฟอร์เนี่ยนะครับผมก็ใช้ของ m m a t ซึ่งต่อมาจากระบบเดิมที่ผมเคยใช้คือคันก่อนหน้านี้นะครับผมก็
อืมค่ะ ค่ะ
ยกชุด แค่ sub มาใส่
ค่ะ
มาอยู่ในชุดนี้เช่นกันก็ประทับใจครับทางร้านมีการจูนมีอะไรให้ครับ
ค่ะ
เสียงที่ได้ออกมารู้สึก ชอบมากแล้วก็เหมือนฟังแล้วมันผ่อนคลายจริงๆนะฮะไม่ได้ฟังแล้วเราต้องมา
เครียด
เครียดกับเสียงเพลงนะฮะ
แล้วอาจารย์มัดล่ะคะ หลังจากฟังชุดเครื่องเสียงของรถคันนี้เนี่ยรู้สึกชอบเหมือนอย่างที่อาจารย์ป๋องได้รู้สึกด้วยไหมคะ
ชอบค่ะก็แบบว่าเราฟังเราก็ฟังได้นานเพราะว่าถ้าเกิดเครื่องเสียงบางตัวที่ฟังไปแล้วมันเกิดล้าหูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอฟังชุดนี้ที่เราติดไปแล้วก็มีนั่งฟังในรถมั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็คลายเครียดได้ค่ะเสียงมันก็สบายสบายฟังได้เรื่อยๆฟังได้นานค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ อืม อืม
ด้วยแนวบุคลิกของเสียงด้วยแนวของงานดีไซน์ความประณีต
ค่ะ ค่ะ
นะฮะทุกๆอย่างรวมๆกันเนี่ย ถือว่าตอบโจทย์ได้มากเลยครับ
อย่างเราเป็นผู้หญิงนะคะ
ค่ะ
เราก็พอมีใครมาชมมาดู
ค่ะ
รถอะไรอย่างเงี้ยเราก็เปิดท้ายรถให้ดูเลยเป็นไงรถสวยไหมอะไรเงี้ย
ค่ะ
ส่วนมาก เพื่อนเพื่อนก็ชอบค่ะ
อืมค่ะ
เราชมชมชมทุกคนอะว่าสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะค่ะคุณผู้ชมและนี่ก็คืออีกหนึ่งลูกค้าคนสำคัญที่มาติดเครื่องเสียงกับทาง Rocket Sound เป็นระยะเวลายาวนานนะคะแล้ววันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์ป๋องกับอาจารย์มาที่ให้เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญของเราในวันนี้ด้วยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สำหรับเราการติดตั้งเครื่องเสียงคืองานศิลปะที่มี RocketSound เป็นศิลปินสร้างสรรค์งานทุกชิ้นด้วยคำว่าตั้งใจ